ประเภทของอาหารเสริมดูแลน้ำหนัก จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะมันจะมีอาหารแบบเสริมที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะก่อนที่เราอะค่ะจะใช้อะเราต้องแยกประเภทก่อนแล้วเราก็ต้องตรวจทานดูความต้องการของร่างกายเราก่อนแล้วก็สาเหตุของสิ่งที่เราเป็นด้วยว่าเอ้ยเราน้ำหนักขึ้นจากอะไรหรือว่าเราน้ำหนักลงจากอะไรถ้าเราอยากเพิ่มน้ำหนักหรืออยากลงน้ำหนักหรือแบบอย่างเงี้ยค่ะเราเกิดจากอะไรหรือว่าจริงๆเรากินแบบน้อยแล้วแหละแต่ปัญหาเราคือมันไม่เผาผลาญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราตรวจสอบร่างกายเราได้เราถึงจะหาอาหารเสริมที่มันมาตอบโจทย์ให้มันตรงจุดกับที่ร่างกายเราต้องการนะคะคราวนี้แล้วอาหารเสริมเนี่ยที่มันมีขายอยู่ตามท้องตลาดมันมีแบบไหนบ้างนะคะอย่างแรกก็คือมันจะเป็นในรูปแบบของการบล็อกเนาะบล็อกไม่ให้ตัวแบบน้ำตาลเข้าร่างกายเราเยอะเกินไปคาร์โบไฮเดรตเข้าร่างกายเราเยอะเกินไปหรือว่าบล็อกไขมันอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีในรูปแบบของทั้งอาหารแล้วก็ในรูปแบบของยาด้วยแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นต้นด้วยยาเมื่อไหร่อะค่ะอันเนี้ยให้เราอะค่ะต้องเหมือนกับปรึกษาคุณหมอปรึกษาเภสัชกรก่อนที่จะใช้ทุกๆครั้งอะนะคะแล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นรูปแบบของการ burn เนาะซึ่งก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะทำให้เราเหมือนกับว่ามีการเผาผลาญที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะก็คือเหมือนกับว่าร่างกายเราอาจจะเผาผลาญได้นิดหน่อยแต่ถ้าเราทานตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมคือเหมือนเป็นของแถมเพิ่มขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะไม่ได้แบบช่วยแบบเยอะขนาดนั้นก็คือเอาเป็นว่าไม่ใช่ว่าเราแบบ กินเยอะมากแล้วเราจะหวังพึ่งอาหารเสริมตัวนี้ในการ burn เนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะนะคะแล้วก็ตัวต่อไปก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มเนี่ยก็คืออาจจะไปช่วยในเรื่องของการเพิ่มมวลในท้องอย่างเช่นกลุ่มไฟเบอร์หรืออะไรแบบนี้ทำให้เรารู้สึกอิ่มนานๆมันไปพองตัวเป็นบุกเป็นอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าอาจจะทำให้ไปทำให้ความรู้สึกอิ่มหรือว่าฮอร์โมนในท้องที่ไปกระตุ้นการหิวอย่างเงี้ยค่ะมันลดลงอะไรพวกแบบนี้ค่ะอันเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเกี่ยวกับตัวอาหารเสริมสามารถทำหน้าที่พวกนี้ได้นะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะบางตัวก็อาจจะทำหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวกับการทำให้แฟตเนี่ยมันเหมือนกับไขมันเนี่ยมันเหมือนกับแตกเร็วขึ้นเอาออกมาใช้มากขึ้นทำให้ไขมันมันเกิดการสร้างลดลงอะไรพวกนี้ค่ะบางตัวมันก็สามารถทำแบบนั้นได้นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มทดแทนอาหารก็มีเช่นเดียวกันก็คือถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเรากินทดแทนอาหารถ้าเราอยากลดน้ำหนักเราก็กินแทนแต่ถ้าเราอยากเพิ่มน้ำหนักเราก็กินเพิ่มเข้าไปอีกก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งมื้ออาหารเข้าไปแต่ว่ามันก็จะทำหน้าที่ทำให้เราอะค่ะได้รับอาหารครบทั้ง5หมู่ได้รับ แร่ธาตุเกลือแร่วิตามินครบถ้วนอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็จำเป็นสำหรับการที่เราจะลดน้ำหนักเช่นเดียวกันหรือว่าควบคุมน้ำหนักนะคะให้ระยะยาวเรามีความแข็งแรงนะคะถ้าสมมุติว่าเราดูตัวเราเองและเราก็รู้จักอาหารเสริมทุกประเภทแล้วค่ะและเราใช้ได้อย่างถูกจุดนะคะอาหารเสริมมันก็จะเป็นตัวช่วยของเราอะค่ะนอกเหนือไปจากการที่เราต้องควบคุมอาหารปกติ และเราก็คือจะต้องเหมือนกับออกกำลังกายด้วย เพราะ2สิ่งเนี้ยค่ะ เป็น2สิ่งหลักอยู่แล้ว แล้วขอให้อาหารเสริมเนี่ยมันเป็นแค่ตัวช่วยในการที่จะทำให้เราอะค่ะ ไปถึงจุดหมายถึงเป้าหมายของเราได้อย่างดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราทานตัวไหนอยู่แล้วเราไม่แน่ใจจริงๆ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาให้จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กได้เลยค่ะ เพราะว่าก็จะสามารถดูได้เลยนะคะ เพราะว่าก็เราก็เหมือนกับเอาจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กเป็นเภสัชประจำบ้านไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถส่ง LINE OA กันเข้ามาถามก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะคอยตอบทุกคำถาม และถ้าเรื่องไหนดีๆอะค่ะ จะเอามาทำคลิปกันต่อไปนะคะ ก็อยากให้กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กเอาไว้นะคะจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์กอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ